สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆ จ้ะ ตำกุ้งสด ส้มตำกุ้งสดจ้ะ ตำเองค่ะ กุ้งล้วนๆ เลยวันนี้ กุ้งเยอะมาก น้ำฉ่ำๆ ตำเอง ขนมจีน ผักกะมี ผักบุ้งงามๆ หมากแตงจ้ะ กินกันเลยนะจ๊ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เหนียวโพด ผักบุ้งงามแฮง เด้อ ไผอยากแซ่บๆ มาเด้อจ้า ฉ่ำๆ มักกินกุ้งสดจ้ะพี่น้อง กุ้งสุกก็บ่แซ่บ อากาศฮ้อนฮ้อน สิตกก็บ่ตก ฝนก็อ้าว ครึ้มอ้าวอยู่ มื้อนี้กุ้งจุกๆ เลยจ้ะ ครึ่งกิโล กุ้งสดมาก ปลาใหญ่กว่าท้องพี่น้อง กินบ่เบิดนะ เมื่อกี้หิวแฮง ย่านบ่อิ่ม บัดนี้ย่านบ่เบิด อิ่มจ้า เก็บไว้กินต่ออยู่จ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้มันก็สิบ่คายเครื่องง่ายจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ